สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เมื่อคืนเบิ่งอยู่งานไหมสนุกมากจ้า ขอบคุณค่ะ อ้วนได้หยังกินน้อ มื้อนี้แกงอ่อมค่ะแม่ แกงอ่อมไก่ค่ะ วันนี้มีไลฟ์สดไหมคะ เดี๋ยว รอถามพี่นนท์ดูค่ะแม่ว่าจะมีไลฟ์สดไหม วันนี้มีซอด้วยนะคะ สาดเต็มสนามเลย ใช่ค่ะ มาปูตั้งแต่เวทีเรายังไม่ตั้งเลยนะคะ เวทีจะเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวนนท์คนขยันเมื่อวาน ให้ถามเมาเมาอีก อี พี สิบ แต่ตอนนี้ อี พี สิบเข้ากลุ่มได้แล้วจ้า ค่ะ ลำอยู่ไสน้อมื้อนี้ มื้อนี้ลำอยู่ศรีสะเกษค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกนนท์ลูกอ้วนจะทำอะไรกินเย็นคะ วันนี้เรามีแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมไก่ค่ะ เวทีหมอลำ งานปีกวิกหมายถึง มาถึงยังยังค่ะ งานอะไรครับ รอดูไลฟ์สดคืนนี้จ้า น่าจะเป็นงานเจ้าภาพนะคะ ถ้ามีไลฟ์ทางโทรทัศน์ก็คงในกลุ่มปิดค่ะ บ่าวนนท์วันนี้มีไลฟ์สดไหม เดี๋ยวหนูถามพี่นนท์ให้นะคะ